คือกรณีของตลาดนัดสินค้าราคาถูกที่สนามทูปะเตมีใช่ไหมครับมีทุกเดือนนะสนามกอล์ฟสนามกีฬาทูปะเตมีนะครับมีมหกรรมสินค้าราคาถูกทุกเดือน เดือนละประมาณสิบกว่าวันแล้วก็มีคอนเสิร์ตเสียงดังมากๆริเวอร์พาร์คได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินใช่ไหมครับได้ยินเนาะ เสียงดังมากๆสิ่งที่ประสบความสำเร็จก็คือว่ามันมีพี่น้องในหมู่บ้านวังทองนี่แหละครับมีหมู่บ้านริเวอร์พาร์คนี่แหละครับที่ร้องเรียนมาที่ผมบอกผมว่าเขาถ่ายรูปให้ดูเลยนะเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยที่อยู่ติดกับสนามกอล์ฟที่ได้รับผลกระทบมากและก็ดูแลตัวเองคือติดกระจกกันเสียงอ่ะ เป็นประธานเขาก็เลยไม่กล้าส่งให้วิโรจน์ก็เลยมาตั้งกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เกิดขึ้นเพื่อศึกษาเรื่องนี้ แต่เขาก็พลาดอีกครับพลาดอีกก็คือว่า ไม่เอาเรื่องนี้ไปถึงวิโรจน์ใช่ไหม แต่กรรมาธิการวิสามัญเอาคนนอกที่ไม่ได้เป็นสสเข้าไปเป็น กรรมาธิการได้เราก็เลยได้ Thanathorn Juangroongruangkit ไปนั่งอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ด้วยครับ มันก็เลยโอ้แจ็คพอตสองเท่าเลยผมก็ครับผมก็เลยได้นั่งอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้นะครับชื่อชุดว่ากรรมาธิการวิสามัญถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพนะครับและอยู่ในความดูแลขององค์กรที่ถูกต้องนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็ได้ไปนั่งอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ด้วยแล้วผม จุดประสงค์ของผมใหญ่ๆก็คือการไปดูแลในเรื่องของการเอาสนามกอล์ฟเนี่ยแหละครับมาทำประโยชน์ให้มากกว่านี้ ในกรรมาธิการชุดนี้ก็ดีมากครับเราสามารถตั้งอนุกรรมาธิการชุดหนึ่งขึ้นมานะครับโดยมีคุณพิจารณ์ ชาวพัฒนาวงศ์ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเป็นประธานเป็นประธานอนุกรรมาธิการชื่ออนุกรรมาธิการว่าอนุกรรมาธิการศึกษา ธุรกิจกีฬา บันเทิงสันทนาการของกองทัพเราก็จะมาดูแลนี่นะครับสนามม้าสนามมวยสนามกอล์ฟนะครับแล้วก็โรงแรมต่างๆของกองทัพที่เขามีนะครับวันก่อนก็พิจารณากันไปแล้วเรื่องของสนามมวยลุมพินีตรงราชกิจนะผมเพิ่งทราบนะครับว่าสนามมวยลุมพินีเนี่ยรายการ รายการอะไรวันวันของเขามีใครรู้ไหมครับรายการอะไรวันรายการเควันเหรอหรือรายการอะไรอ่ะ เออวันฉันไปที่นาทีโฆษณาละสามล้าน นาทีโฆษณาละสามล้านถามว่านาทีละสามล้านเข้าไปไหนเราไม่มีทางรู้เลยนะครับ แล้วก็มาดูต่อครับสัปดาห์นี้นะครับที่กำลังจะเข้าวันพุธนี้วันพุธนี้พูดเรื่องสนามกอล์ฟทูปะเตมีโดยเฉพาะนะครับวันพุธที่จะถึงนี้พูดเรื่องสนามกอล์ฟทูปะเตมีโดยเฉพาะว่าในทูปะเตมีนอกจากสนามกอล์ฟแล้วมีสระว่ายน้ำที่เราไม่ค่อยได้ไปใช้ประโยชน์แล้วมีใครเคยไปว่ายน้ำในทูปะไหมฮะ มีสนามมวยมีสนามฟุตซอลที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วจะมีอะไรอีกบ้างแล้วมันควรที่จะมีอะไรที่ดีกว่านี้ได้อันนี้คือแนวคิดของเรานะครับและสนามกอล์ฟเนี่ยมันควรที่จะยังเป็นสนามกอล์ฟอยู่ไหมหรือเอาไปทำอะไรอย่างอื่น นี่คือหน้าที่ของเราในการศึกษาแล้วก็จัดทำรายงานชุดนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเสนอเป็นนโยบายให้รัฐบาลเขาเป็นคนดำเนินการนะครับ เราทำได้แค่ขอบคุณครับพี่ซันนี่ขอบคุณนะครับ เราทำได้แค่ศึกษาและเสนอรายงานให้กับรัฐบาลถ้ารัฐบาลเขาอยากทำเขาก็จะเอารายงานชิ้นนั้นมาทำแต่ถ้าเราเป็นรัฐบาลครับถ้าเราเป็นรัฐบาลไม่ต้องตั้งกรรมาธิการศึกษาไม่ต้องทำอะไรหรอกครับเราทำเลยถูกไหมครับสามารถทำได้เลยทันทีเพราะเราเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นครับมันอยู่ที่ว่าอำนาจมันอยู่กับใครอำนาจอยู่กับใครคนนั้นคือคนใช้งบประมาณของเราในฐานะสสอ้าวยินดีต้อนรับสสสกลสุนทรวานิชกิจจาก นครรังสิตครับสวัสดีครับ ผมตั้งใจมาแบบนี้เพื่อที่จะมาบอกเล่าว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่คืออะไรมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับก็อย่างที่เล่าให้ทุกท่านฟังครับว่า เรื่องของธุรกิจกีฬาของกองทัพนะครับเรื่องของ สนามกอล์ฟทูปะเตมีกำลังจะถูกเข้าพิจารณาอย่างจริงๆจังๆวันพุธนี้นะครับแล้วคุยกันยาวมากด้วยคุยกันลงลึกในรายละเอียดเลยด้วยว่าถ้าตรงนี้จะไม่เป็นค่ายทหารแล้ว ไออาคารพวกนั้นอ่ะอาคารของกรมทหารตรงลาดตึกตรงนั้นอ่ะเอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ไหมเอามาทำเป็นห้องคอมพิวเตอร์ได้ไหมเอามาทำเป็นห้องสมุดอะไรได้ไหมเราคิดกันไกลถึงขนาดนั้นนะครับเพราะคุณธนาธรเองคุยกับผมว่าไม่ควรเอาแค่สนามกอล์ฟหรอกเอาทั้งหมดแหละเพราะว่า มันไม่ควรอยู่กลางเมืองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพิจารณากันในวันพุธนี้นะครับวันพุธนี้พวกผมในฐานะกรรมาธิการจะได้ข้อมูลจากกองทัพอากาศทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนหรือว่าอาจจะต้นเดือนหน้า เราจะมาจัดสัมมนาครับจัดสัมมนาและจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเชิญชวนทหารอากาศทุกๆคน มาร่วมสัมมนากัน ที่ไหนครับเราจะจัดที่สโมสรในสนามกอล์ฟนั่นแหละครับชั้นสองเขาเป็นห้องประชุมจุได้สองร้อยคนไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของเขากันครับตั้งใจไว้แล้วครับจะสัมมนาทวงคืนสนามกอล์ฟมาให้ประชาชนทั้งทีไปจัดตามโรงแรมต่างๆไม่ได้ก็จัดมันในสนามกอล์ฟนั่นแหละครับ แต่ก็กลัวแคดดี้ก็จะมาว่าอะไรเราหรือเปล่านะอันนี้เป็นปกป้องผมด้วยนะครับ แต่อย่าลืมครับไปบอกพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแคดดี้ด้วยใครมีญาติเพื่อนสนิทมิตรสหายที่เป็นแคดดี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้รับการชดเชยครับไม่ใช่ว่าพอเราเปลี่ยนจากสนามกอล์ฟไปทำสวนสาธารณะแล้วพ่อแม่พี่น้องแคดดี้จะต้องมาตกงานจะต้องไม่มีอะไรชดเชยมันต้องมีครับพ่อแม่พี่น้องลองดูสนามกอล์ฟ กองสนามกอล์ฟการรถไฟแห่งประเทศไทยตรงสวนจตุจักรนะครับเขาให้สิทธิ์แคดดี้แรกๆเลยในการมาเปิดร้านอาหารมาเปิดร้านขายเช่าให้เช่าจักรยานเพราะฉะนั้นนี่คือสิทธิ์แรกๆของเขาที่เขาจะได้แน่ๆให้สิทธิ์ของเขาในการที่จะชดเชยอะไรต่างๆนะครับการคำนวณรายได้ที่ควรจะได้กันเพราะฉะนั้นครับผมคิดว่าแคดดี้ไม่น่ากังวลมากครับแล้วตรงนี้มีประมาณแค่สักสี่ห้าร้อยคนไม่ได้ถึง สองพัน คนอย่างที่ผู้บัญชาการทหารอากาศเขาว่าแน่ๆนะครับและในความเห็นของผมครับสิ่งที่เรากำลังจะทำเหมือนจะยากแต่ถ้าเราส่งเสียงแบบนี้ทุกเมื่อเชื่อวันไปนะครับผมคิดว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จ เรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าต้องขอบคุณกองทัพอากาศเพราะเขารับฟังเสียงของเรามาแล้วนั่นก็คือกรณีของตลาดนัดสินค้าราคาถูกที่สนามทูปะเตมีใช่ไหมครับมีทุกเดือนนะสนามกอล์ฟสนามกีฬาทูปะเตมีนะครับมีมหกรรมสินค้าราคาถูกทุกเดือน เดือนละประมาณสิบกว่าวันแล้วก็มีคอนเสิร์ตเสียงดังมากๆริเวอร์พาร์คได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินใช่ไหมครับได้ยินเนาะ เสียงดังมากๆสิ่งที่ประสบความสำเร็จก็คือว่ามันมีพี่น้องในหมู่บ้านวังทองนี่แหละครับมีหมู่บ้านริเวอร์พาร์คนี่แหละครับที่ร้องเรียนมาที่ผมบอกผมว่าเขาถ่ายรูปให้ดูเลยนะเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยที่อยู่ติดกับสนามกอล์ฟที่ได้รับผลกระทบมากและก็ดูแลตัวเองคือติดกระจกกันเสียงอ่ะ เขาต้องติดกระจกกันเสียงคือปัญหาของผมก็คือว่าทำไมเขาต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในการติดกระจกกันเสียงถูกไหมฮะ คือขนาดติดกระจกกันเสียงแล้วแล้วถ่ายคลิปมาให้ผมดูก็ยังเสียงดังอยู่นะครับเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วก็ยังเสียงดังจะเอาลูกเข้านอนก็นอนไม่ได้พรุ่งนี้เช้าต้องไปทำงานอีกก็นอนไม่หลับนะครับเขาก็แจ้งผมมาบอกว่าที่ถ่ายเนี่ยถ่ายผ่านจากกระจกกันเสียงที่ลงทุนซื้อมาติดแล้วนะก็อยู่ไม่ได้นะครับผมก็เลยนำเรื่องนี้นะครับไม่อยากมีปัญหากับกองทัพอากาศมากก็เลยปรึกษากับทางท่าน พลอากาศตรีเสกสรรซึ่งเป็นพลอากาศตรีเสกสรรซึ่งเป็นเสนาธิการกองทัพอากาศท่านก็บอกว่านะครับก็เดี๋ยวจะไปดูแลให้ นะครับตอนแรกผมก็นึกว่าดูแลในการแบบว่าจากตีหนึ่งมาเลิกก็สี่ทุ่มแล้วกันจากตีหนึ่งมาเลิกก็ห้าทุ่มแล้วกันปรากฏว่าดูแลในการเลิกผมโดนคนเดินด่ายับเลยตอนนี้ เออลำไยไหทองคำเสียงก็ดังมากไอ้นู่นนั่นนี่ผมว่าอยู่ตรงนี้ก็น่าจะได้ยินนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมคิดว่า ประโยชน์ที่ควรจะเกิดขึ้นจากนโยบายทุกๆอย่างครับไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐบาลก็ควรทำนโยบายที่เกิดประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ ให้เป็นไปเพื่อคนส่วนใหญ่ถึงจะดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติก่อนไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติคุณก็ควรที่จะออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐบาลคุณก็ควรจะออกนโยบายที่เป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่นี่คือเรื่องเดียวกันครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำควรเป็นไปเพื่อคนส่วนใหญ่ไม่ใช่เพื่อคนส่วนน้อยเพราะปัจจุบันนี้เราเห็นแล้วครับว่าคนส่วนน้อยแค่ไม่กี่คนผูกขาดอยู่กับธุรกิจในประเทศนี้แทบจะทุกอย่างใช่ไหมครับเรา ถูกผูกขาดไม่ว่าจะในธุรกิจพลังงานไฟฟ้าเพียงแค่ไม่กี่ปีนะครับทำให้คนคนหนึ่งเติบโตเป็นเจ้าสัวร่ำรวยได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ นะครับเรากำลังผลิตสินค้าอะไรอย่างหนึ่งที่ดีมากๆไอ้ร้านสะดวกซื้อนั้นมันก็เอาไปทำตามแล้วก็ขายในร้านสะดวกซื้อนี่คือการผูกขาดนะครับนี่คือการผูกขาดที่พรรคก้าวไกลที่พวกผมคิดว่าต้องเข้าไปทลายเรื่องนี้ พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องอาจจะถามว่าที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลกับพรรค เพื่อไทยสถานการณ์เป็นยังไงผมไม่ได้พูดเรื่องก้าวไกลกับเพื่อไทยแล้วกันนะครับผมพูดเรื่องที่ผมพูดทุกครั้งเวลาไปหาเสียงว่า พวกเรา คือคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเอ้ยไม่ใช่ขอไปพวกเราคือคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือคนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ที่อยู่กันแบบนี้นะครับในขณะที่พวกเขาคือคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือคนชั้นนำของประเทศนี้นะครับผมพูดตรงๆนะครับเขาก็แต่งงานข้ามขั้วข้ามไขว้กันอยู่แถวๆนั้นแหละครับแต่พวกเรารากหญ้าเราก็อยู่กันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับ พรรคก้าวไกลเราถ้าดูจากสัญลักษณ์ตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่มานี่หน่อยครับคุณลี่ครับสมัยอนาคตใหม่สัญลักษณ์ของพรรคก้าวไกลเป็นรูปสามเหลี่ยมหัวกลับอันเดียวนะเป็นรูปสามเหลี่ยมหัวกลับอันเดียวหมายความว่าไงครับหมายความว่าเราต้องเอาคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้เป็น หัวครับเป็นข้างบนแล้วเอาคนส่วนน้อยคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นฐานครับ คนรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณควรอยู่ข้างล่างส่วนคนรวยส่วนใหญ่ที่เป็นฐานเนี่ยควรอยู่ข้างบนอะไรที่มันตกลงมาจากข้างบนทรัพยากรที่มันลงมาประชาชนส่วนใหญ่ต้องได้ก่อนไม่ใช่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนแรกเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมหัวกลับของพรรคก้าวไกลอนาคตใหม่
ที่ดูล่าสุดม
แต่พออนาคตใหีม่ยุบไปไม่เป็นไรครับสามเหลี่ยมหายไปหนึ่งอันกูเพิ่มมาเป็นสองอันเลยแล้วกัน
คนดูมากสุดคือสิบเอ็ดคน
ไม่แน่นะต่อไปเป็นพรรคอื่นอาจจะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสามอันซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับแต่ความหมายของมันคือเรื่องเดียวกันครับทำให้คนส่วนใหญ่ที่แต่ก่อนเป็นฐานพีระมิดของประชากรเรากลับพีระมิดลงเอาคนส่วนน้อยไปเป็นฐานแล้วเอาคนส่วนใหญ่มาเป็นคนที่รองรับสิ่งที่ควรจะได้จากรัฐจากนโยบายของรัฐจากการออกกฎหมายของฝ่ายนิติบัญญัติครับ วันนี้ ตั้งใจมาตั้งใจมาพูดคุยแบบนี้แหละครับแล้วก็จะมาร่วมออกกำลังกายกับน้องๆกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเสียดายที่ไม่มีเต้นแอโรบิกนะครับไม่อย่างนั้นเราจะได้ดูสสสกลเต้นแอโรบิกนะ เดี๋ยวผมก็จะได้ร่วมเล่นกับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ครับร่วมออกกำลังกายตรงนี้ยังไงก็ตามครับฝากติดตามการทำงานของผมต่อไปนะครับและประชาสัมพันธ์กันตรงนี้เดี๋ยวจะมีงานสัมมนาเรื่องของสนามกอล์ฟป่าเตมีเร็วๆนี้แน่นอนครับไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้านะครับอยากเชิญชวนทุกท่านไปร่วมให้ความเห็นกันเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่หมู่บ้านริเวอร์พาร์คหรือที่อยู่ใกล้เคียงกันวังทองตรงนี้และก็หมู่บ้านอะไรนะครับใกล้ๆกันนี้เนาะ อุตริอะไรนะ บุคุมรินนะครับไปร่วมให้ความเห็นกันนะครับนานๆทีเราจะได้เข้าไปใช้บริการสโมสรและเข้าไปใช้คลับเฮาส์ของสนามกอล์ฟสุขเตมีนะครับไปร่วมให้ความเห็นกันเยอะๆครับว่าเราไม่เอาแล้วตรงนี้ที่ควรจะเป็นให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ไม่เอาแล้วสนามกอล์ฟกองทัพอากาศที่คนไม่กี่คนได้ใช้ประโยชน์นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์เรื่อยๆและอยากเชิญชวนทุกคนไปจริงๆครับประชาสัมพันธ์กันไว้ตรงนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับที่มาเจอเจอกันขอบคุณมากๆสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับผม ยินดีครับ
พี่พี่
พระหรือว่า
มีไตรภพผมจุดบอกว่าให้ไปวัดประยูรบ้าง
แล้วแล้วแบบว่าเปลี่ยนเป็นจุด
แล้วคือ เข้ามา
อืม
มีแค่นี้
ครับครับ เอ่อเรื่องนี้เราจะประสานกับทางเทศบาลลำสามแก้วซึ่งเป็นคนอนุญาตให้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 ใช้พื้นที่นะครับเพราะว่ามันต้องมีแบบมันต้องมีวิธีการใช้อะไรครับ ครับ ยินดีครับรับรับเรื่องไว้เดี๋ยววันหลังเอ่อขอเบอร์ไว้หน่อยนะพี่
อ่าเออ
ขอ ติดต่อกับใครได้ อ๋อโอเคเดี๋ยววันหลังจะมาลงพื้นที่ผมถ้าพี่ไม่อยากสะดวกใจไปเดี๋ยวผมไปดูเองก็ได้ครับตั้งใจครับขอบคุณครับ เรื่องเดียวกันเลยครับ ครับตอบมาแล้วใช่ไหมครับ
เราไม่เห็นหลักฐานนะ
หมายความว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่ต้องไปทำ
ใช่ถามว่าเฮ้ยเทศบาลอ่ะมันต้องเข้าข้างประชาชน ไม่ใช่เข้าข้างโครงการใช่ป่ะถ้าเกิดเขาแบบ ไปสร้างแล้วอ่ะ สองพันสามพัน
แต่แต่ต้องดูกันอย่างอย่างพูดกันอย่างแฟร์ตามกฎหมายก่อนนะพี่ว่าว่าว่าหลังคาเรายื่นเข้าไปในที่เขาจริงหรือเปล่า
มันไม่ยื่นนะมันอยู่ตรงตรงแต่ละหลังที่เป็นรั้วรอบ
ถ้ามันหล่นลงในกำแพงฝั่งเรามันก็เข้าใจได้
มันเพิ่งมาเป็นอันเนี้ยประมาณปีสองโดนขโมย ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้น เราก็เลยปิดเป็นเป็นอันนั้นนะเพราะว่าบ้านผมมาโดน
เอาอย่างนี้แล้วกันครับผมผมผมให้คำแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปดู แล้วผมจะไปดูแล้วผมเห็นสภาพการยังไงเดี๋ยวผมจะประสานกับทางเทศบาลเมืองลำสามแก้วว่าว่าอะไรที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อะไรควรที่จะเกี่ยวข้องในในในส่วนของสิทธิของประชาชนถึงบางเรื่องบางอย่างเนี่ยว่าเราเนี่ยผิดอย่างเช่นว่าหลังคายื่นเข้าไปแล้วจะช่วยได้ไหมหรืออะไรเทศบาลดูแลได้แค่ไหน
ไม่นี่ขนาดเราขอว่าคุณเนี่ย มีท่อระบายน้ำคุณ
บ้าน ฝั่งฝั่งนู้นนี่ไม่มีบ้าน
ทีนี้ปัญหาคือว่าตอนเนี้ย เขาพูดมาเลยว่า มันเดือดร้อนอะไรเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่เห็นว่าไอ้ความเดือดร้อนของเขาคืออะไรแต่เราอ่ะเราเดือดร้อนสองเรื่องแน่ๆก็คือ การที่เขาถมดินอย่างที่พี่ว่าดินอันเนี้ยครับมันไปมันไหลเข้ามาในทางระบายน้ำของเราทีนี้เวลาฝนตก อีกเรื่องหนึ่งคือเดิมอ่ะ ถนนเราต่ำกว่านี้แล้วเวลาฝนตกเยอะๆ อ่าน้ำมันจะไหลเข้าไป ในท่อระบายน้ำบางบริเวณ ทีนี้เทศบาลเขามีไอเดียเขายกถนนขึ้น พอยกถนนขึ้นปุ๊บท่อระบายน้ำมันอยู่ต่ำกว่าถนน น้ำฝนตกไหลเข้าไปในท่อแล้วมันก็เจอดินแค่ต่ำ น้ำก็ไม่ไปไหน น้ำมันก็เข้าบ้านเลยครับบางหลังที่ต่ำๆอย่างบ้านผมมาเข้ามาสองวันแล้วที่ฝนตกหนักพอน้ำมันลดลงไปปุ๊บอ่ะดินเต็มบ้านเลยนั่นหมายความว่ามันมีดินอะไรสักอย่างหนึ่งมาจากทางระบายน้ำ แล้วก็สันนิษฐานว่าเราไม่ได้ปราบปรามนะแต่เราสันนิษฐานว่าดินอ่ะมันมาจาก
เดี๋ยวสักประมาณหกโมงถ้าเขายังไม่เสร็จ
ทีนี้เราก็เลยดูว่าเฮ้ยทำไมเทศบาล
ที่คุยกับพี่จ๋าไว้
ว่า เขาดูหน่อยได้ไหมครับ ไม่เคยก็ได้ครับ
ให้ตัดไหม
ก็คือ
อืมเมื่อกี้พี่จ๋าว่าไง
เขาเขียนว่าจึงปลดเพื่อพิจารณาใช่ป่ะแต่ถ้าคนไม่รู้เห็นตาพุทธอ่ะนึกว่าบังคับให้ทำไง
ผมไม่ได้พูด
กี่หลัง
ถ้าร้อยหลังคิดว่าประมาณสามพันบาททางหลังคา
ยาวไปจนถึงโรงสี
ใช่ครับทีนี้ถ้าทำ ถ้ารวมตรงนั้นนะเกินเกินกว่าร้อยหลัง ประมาณสองสามแสนที่ชาวบ้าน ตรงนี้ไปแต่ถ้าเทศบาลบอกว่าเฮ้ยเทศบาลมีงบให้ช่วยเหลือ ผมว่าอันเนี้ยมันคุยกันได้ไงแต่ทีนี้ถ้าเขาไปออกตัวเข้าข้างผู้ประกอบการอ่ะ แล้ว ความเดือดร้อนเข้ามาชาวบ้านผมว่าแบบว่ามันไม่แฟร์ เทศบาลทำอย่างเงี้ยไม่ไม่โอเค เขาควรจะปกป้องสิทธิ์เราคือว่าเฮ้ยถ้ามันเดือดร้อนคุณก็บอก
โอเคตัดเลยก็ได้มั้ง
เขาก็ไม่ได้
พี่พี่สายสั่งมาใช่ไหม
กลัวเสียง เสียงจะเข้า
น่าจะเป็นของผู้ว่าการ
อะไร
ของของ
หรือพี่จ๋า
เทศบาล
ไม่พี่ไปถามพี่จ๋าว่ากลัวเรื่องมันยืดยาว
ก็ต้องเป็นชาวบ้านเนี่ยแหละครับจ่าย จะถามว่า มันเดือดร้อนไหมล่ะ ครับอันเนี้ยพวกเราพวกเราอ่ะ เราเดือดร้อนแล้วเราก็พูดไม่ค่อยออกเพราะว่ามันมาตาม บางคนแล้วเขาก็กลัวเขาก็ทำไปเลย เออเราก็ ใช้งบส่วนตัวทั้งหมดครับเทศบาลไม่ได้ออกให้
มีทีมไหม มีทีมไหม
มันมีอย่างนี้ครับตอนที่เขามาประชุม ไปไปไปเข้ามาดิ แต่เราก็พอเราบอกเขาไปว่าเราทำปุ๊บอะ เขาก็ไปแล้วเขาก็กลับมาแบบนี้ คือถ้าบอกว่าเทศบาลไม่ไม่ ไม่ได้คืออะไรกับเรา เหมือนเขาบอกว่าเขาเป็นผู้อนุญาต เทศบาลจะช่วยเหลืออะไรสักอย่างค่าใช้จ่ายอะไรเราก็ว่ามันไม่น่าจะได้นะใช่ไหมขนาดเราขอต่อ